สามเลยจ้ะอยู่นี่เป้า โอ้ยฝนก็ตกจ้ะ พี่พี่พี่ โอ้ย ม่วนแล้วบัดนี้ม่วนโอ้ พี่พี่น้อง พี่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  นี่ โอ้ มองเดียวจ้ะ นี่พี่น้อง ออกห่างจ้ะแต่ว่าเพิ่นออกใหม่อยู่ อ้าว ไข่ใหญ่แห้งจ้า พี่น้องอุ้ยออกใหม่เนาะแม่
เห็ดเพาะหนังเกิดใหม่ๆ ขาวจุนพูนเลย
หักหน่อใหม่ หักหน่อใหม่แล้วเฮ็ดพอใส่น้ำอเจาะพี่น้อง นี่สองจ้ะ อุ้ย มาใหญ่จ้ะสวัสดีจ้าสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสมมิหน่อยอีสานบ้านนาจ้ะ มื้อนี้มิวหน่อยบ่ได้พาขึ้นภูด้วยจ้ะมื้อนี้พามาเลาะหาเก็บเห็ดเผาะอยู่ แถวๆบ้านนะจ้ะพี่น้องเลาะเบิ่งน้ำไห้น้ำหนาจ้ะพี่น้องบรรยากาศฝนตกลิ่นจ้ะพี่น้อง มาพบกันในวันที่23 มิถุนายน 2567จ้ะพี่น้อง ไปดูน้ำกันจ้ะว่ามื้อนี้เฮาสิมานบ่หรือว่าได้แกงบ่เนาะจ้ะพี่น้อง ไปดูน้ำกันจ้า บรรยากาศฝนตกลิ่นมาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าป่ากับแม่เด้อจ้ะ มารอเบิ่งเห็ดเผาะจ้ะพี่น้อง แม่หาอยู่เพิ่นจ้ะ นี่พี่น้องฝนตกจ้ะ สะดินออก เห็ดเผาะหนังเด้อจ้ะนี่ อ่อนๆเลยจ้ะออกใหม่ นี่พี่น้อง ออกห่างจ้ะแต่ว่าเพิ่นออกใหม่อยู่ นี่สองจ้ะ พี่น้องเห็นบ่สังเกตดีๆเด้อจ้ะเพิ่นออกใหม่เพิ่นอยากอยู่เลิกเนาะแม่เนาะ ถ้าเพิ่นออกดนแล้วเพิ่นก็สิ ฝนซาเพิ่นก็สิขาวแต่พี่น้องนี่ละ บ่ได้ขึ้นภูจ้ะหาไกลๆบ้านเป็นปลาไฟไหม้เด้อจ้ะ อุ้ย อุ้ยใหญ่แฮงเนาะแม่
พอหนังอีดอกหนึง
นี่อีกจ้ะพี่น้อง อยากออกห่างเพราะว่าเพิ่นออกดนนะจ้ะ จ้าพี่น้องลักษณะของเห็ดเพาะฝ้าย ที่เป็นแบบนี้จ้ะ สีมีใหญ่ขาวๆโอ้ยแต่ว่าใหญ่แห้งจ้ะโอ้ยยังอ่อนอยู่เด้อจ้ะนี่ นั่น เป็นแต่ว่าแต่เพิ่นแก่ล่ะ พูนะ ปาด นี่ก็แม่นนี่ก็แม่นจ้ะ อุ้ยดอกนี้เน่าจ้ะ เอาดอกนี้ก็เน่าพี่น้องสงสัยฝนเล็งหลายจ้ะ ปาด มาใหญ่จ้ะเห็ดพอฝ่ายเนาะแม่
ดอกใหญ่เลยเกิดใหม่เลยอ่อนๆอยู่เลยนี่น่ะ
อุ้ยอ่อนอีหลี
อ่อน
พี่ได้ไหมได้บ่
ได้
อ่อนคือกันจ้ะพี่น้อง
ฝนสะ ฝนเสาะ โอ้เน่าเน่าเน่า
เน่าจ้ะพี่น้อง เป็นเพาะหนัง
แม่นพ่อหนังตัวนี้ เกิดแกมกัน พ่อฝ่ายพ่อหนัง
นี่ โอ้เพาะหนังจ้าเพาะหนัง ถึงที่ละพี่น้อง ฝนตกมาใส่เพิ่นจ้ะอายุเพิ่นบ่เน่า สองดอกเด้อจ้ะนี่ดอกหนึ่ง อุ้ย คุณน่ะ โอ้เพาะหนัง เพาะหนังเพาะหนัง นี่อีกจ้าหาพอได้แกงใส่หน่อไม้พี่น้อง ฝนก็ลิ่นลงมาแล้วจ้ะพี่น้อง ฝ่ายกำนัง
อีดอกหนึ่ง
ออกน้ำกันนะแม่เนาะออกปนกันเลยจ้ะ
ออกน้ำกัน
เพาะฝ่าย เพาะฝ่ายสีดอกใหญ่เนาะแม่ อุ้ย ดอกเพิ่น
ดอกใหญ่ๆ
แกงใส่หน่อไม้จ้ะพี่น้อง อุ้ย
จะมาหน่วยใหญ่เถอะบัดนี้
เพาะหนังดอกนี่ เห็ดเพาะฝ้าย อุ้ยพี่ อุ้ยมาไข่ใหญ่จ้ะ พี่น้อง นี่ อ่อนอยู่เด้อจ้ะพี่ น้องจ้า ปาดเห็ดเพาะฝ้ายอ่อนๆเลยจ้ะ นี่ตัวนี้เป็นเพาะหนังจ้ะเพาะหนังเพาะฝ้ายออกน้ำกันห่มเดียวกันเลยจ้ะ นี่ ตัวนี้เป็นเพาะฝ้ายจ้ะ นี่ก็แม่นจ้ะ โอ้ นี่ไม่น้อยเอาใส่อันนี้ ตายอยู่น้ำแม่จ้ะ อีใส่ประดิษฐ์ นี่จ้าโอ้ เห็ดเพาะเห็ดเพาะอู้สามจ้ะ อู้ไข่ใหญ่แห้งจ้ะ นี่แม่นได้นี่ อู้พี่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 น้อง โอ้ย นี่จ้ะ อู้ พูน่ะ ปาด ว่ามันแม่นเบิดบ่เนาะมื้อนี้ นี่จ้ะ ฝนก็ตกลิ้น นี่อู้ โอ้ยพี่พี่พี่จ้ะพี่น้อง ก็แม่นจ้ะอู้นี่ยังอ่อนๆเลย ป๊าด ไข่เพิ่น อ้าว ไข่ใหญ่แห้งจ้า พี่น้อง เฮ้ย พี่พี่พี่ พี่อีกจ้า โอ้แม่ไปใส่น้อ นี่ โอ้สาม โอ้ย พุ่นมิวหน่อยได้หลายเติบเด้อจ้ะ ดอกไทยแน่บ่ได้ไทยแน่จ้ะพี่น้องพูน สามเลยจ้ะอยู่นี่เป้า โอ้ยฝนก็ตกจ้ะ พี่พี่พี่ โอ้ย ม่วนแล้วบัดนี้ม่วนโอ้ พี่พี่น้อง พี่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  นี่ โอ้ มองเดียวจ้ะ พี่พี่พี่อีกโอ้ย ป๊าดบ่แม่นไข่หน่อยๆฝนตกแห้งจ้ะพี่น้อง ออกมาจากหมองหาเห็ดเผาะก่อนจ้ะมาหลบอยู่เถียงก่อน พอดีตกมาแซ่เขาแซ่น้ำจ้ะพี่น้อง เขากำลังขึ้นพอดีเลยจ้ะนี่ ออกจากป่าเห็ดจ้ะพี่น้อง
เอานั่นเดนอหนึ่งด่างนั่น
สีมา โอ้ยหน่อยหน่อยเนาะโอ้พุ่นดิ
อันนี้
มาหักหน่อไม้อยู่หน้าเฮา ไปแกงใส่เห็ดเผาะจ้ะพี่น้อง
นอนนี่นะ
พุ่นเนาะ อยากหกแน่แล้วจ้ะพี่น้องเห็นบ่พุ่น เฮ้ยหน่องามเนาะแม่เนาะนะเป็นเพิ่นหน่อไม้อีหยังเนาะ
หน่อไม้เลี้ยงอีหยังเพิ่นนี่ล่ะมันอะ
แต่ว่าแบบคือหน่อไม้เลี้ยงเนาะแม่เนาะ ปุ้ยหน่อนี่
เอาอยู่บ่นอน
เอา ถือว่า
ต้นนั้นมีบ่ไปเบิ่งต้นนั้นก่อน
ตัวสั่นจ้ะตัวนั้นปล่อยให้เพิ่นยาว สามหน่อ
ตามนี้ก็พอ
ไป
แกงหลายหลาย บ่แซ่บ
อุ้ยออกไหมเนาะแม่
เห็ดเพาะหนังเกิดใหม่ๆขาวจนพูนเลย
หักหน่อไม้ หักหน่อไม้แล้วก็เลย
พี่ โอ้
แวะลงมาเบิ่ง
ฝนตกเป็นตุ่มเนี่ย เอาใส่น้ำ
ได้อีกไหม
พี่พี่พี่
เบิ่งแน่พี่น้องเกิดน้ำอันนี้เลยฝนตกมาใส่เพิ่น โอ้ยขาวจนฝุ่น เคลียร์น้ำตอ
อืม
เขา
ว่าโอ้
อุ้ยดอกใหญ่ ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะคุณน่ะ หนังหรือฝ้ายแม่หนัง
หนัง
โอ้เกิดใหม่ รุ่นสอง <laughs> คือกันกับเห็ดดอกเฮาเนาะแม่เนาะน้ำปลา นี่ แม่เบิ่งอยู่น่ะ นี่จ้ะพี่น้อง มองเพิ่นเกิด ขนาดไฟบ่ไหม้เด้อจ้ะ ถ้าอยู่น้ำพุก็สิเป็นพระลานต้นสะแบงนี่แหละจ้ะพี่น้อง แต่ว่านี่อยู่น้ำไห้อยู่น้ำหนาจ้ะ ฝนก็มืดครึ้มขนาดจ้ะ เลาะเบิ่งอีกจะข่าวก็สิพาออกเมื่อจ้ะไปหา แกงเห็ดกินเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ จ้ะ ยามแล้วบรรยากาศ ลิ้นมาอีกคือเก่าฝนก็ได้ฝนแม่เก็บอยู่พุ่นจ้ะพี่น้อง นี่มีเถามีหนุ่มจ้ะพี่น้อง แต่ว่านี่น่าจิ อ่อนอยู่ดอกจ้ะ นี่พี่น้องจ้ะ ดอกน้อยๆอ่อนๆเลยจ้ะ แกงเห็ดเผาะใส่น้ำอ้อเจาะพี่น้อง อุ้ย นี่จ้ะพี่น้องเห็ดเผาะมีหน่อยหามื้อนี้กับแม่จ้ะ มีทั้งเห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะฝายยังอ่อนๆอยู่เด้อจ้ะสิเอาไปแกงใส่หน่อไม้จ้ะพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ก็ ฝนตกลิ้นมาอีกแล้วจ้ะ ไปจ้ะพี่น้องกลับบ้านกันจ้ะ ฮอดบ้านแล้วจ้ะพี่น้องต้มหน่อไม้เรียบร้อยเด้อจ้ะเห็ดเผาะกะล้างเรียบร้อยนี่ ข้างหม้อจ้ะเอาลองอีตะกล้องเอาตำๆให้พี่น้องเบิ่งแบบนี้ล่ะ พริกล้อ
ลูกโดด
ใส่ปลาร้าลงไป นางเอกเฮามื้อนี้ก็ <coughs> เป็นเห็ดเผาะแล้วจ้ะ พี่น้องอยู่หน่อยไปกับแม่ไอ้ตากล้องอยู่บ้านนะโอ้ยฝนก็ตกดีขนาดเด้อจ้ะ ฝนทางได้บ่ตกมาเอาฝนทางอุบล ไปเด้อจ้ะ เนาะตากล้องเนาะ เฮาบ่ได้ตำพริกใส่เพราะว่าเฮามีพริกล้อมีลูกโดดด้วยตากล้องเนาะ
นะครับผม
นางเอกพระเอกลงไปจ้ะเห็ดเผาะเอ้ย ใส่แบบจุๆมื้อหน่อยคืออยากจะก็เลยชวนแม่ไปหา ก็เลยหยุดขืนผู้ไปมื้อหนึ่งจ้ะพี่น้องอ่ะ ชิมไว้เนาะชิมไว้ก็ว่าเพิ่นสุกเฮาจังมาซิมแล้วก็ มาใส่ผักจ้ะ เรียบร้อยเนาะจ้ะมื้อนี้ คลิปมื้อนี้ก็เป็นคลิปหาเห็ดเผาะแล้วจ้ะพี่น้องตามไร่ตามนาจ้ะบ่ได้ขึ้นภูจ้ะ ถ้ามักคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมิวน้อยนำแหน่เด้อจ้ะ เอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้ะพี่น้องว่าหมิวน้อยสิพาไปหาหยังเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้หมิวน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า